นะตีกินด้วยนะบอกว่าถ้าไม่โกงถ้าไม่ถ้าไม่ทำก็เข้าเงื่อนไขครับคือเงื่อนไขอะไรครับอนุทิน นะเงื่อนไขอะไรที่จะต้องไม่ปฏิวัติอ่ะที่จะไม่ยึดอำนาจเท่าที่ผ่านมา เอายิ่งลักษณ์โกงอะไรเอาสุทินกูถามมึงนะ โกงอะไร นายกยิ่งลักษณ์ นะ ไม่มีนะครับการตัดสินของนะครับ ศาลเนี่ยศาลพวกมึงตั้งขึ้นมาเองยังเอาความผิดทุจริตจำนำข้าวไม่ได้เลย อนุทินนะ โอ้โหครับไอ้นี่ก็หล่อครับท่านผู้ชมนะอย่างท่านทักษิณพูดนั่นแหละหล่อ นะเอาที่ละครับ นะ เอาความผิดตรงไหนล่ะครับ ประมาทเลินเล่อ นะครับเอาโกงไม่ได้เอาทุจริตไม่ได้ไงครับ นะ เห็นไหมครับไอ้หมอวรงค์นะครับไอ้หมอตอนควายคนนี้มันก็ ข้าวเน่าข้าวเน่าข้าวบูดครับ เป็นไง นะครับ นะเจ้าสัวบางคนเนี่ยที่สนับสนุนการทำรัฐประหารเนี่ยเขาก็ต้องการเอาทุนคืนสิครับ นะ ก็เลยนะครับไอ้วรงค์มันก็ปั่นทุกวันครับข้าวเน่าข้าวบูดข้าวเน่าข้าวบูดมันก็เข้าทางเจ้าสัวสิครับ นะไปซื้อถูกๆครับ จากราคากิโลละ สิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทครับ มันไปซื้อแค่สี่บาทครับห้าบาทดูสิครับ แต่เอาไปสี ไม่ได้เอาไปเป็นอาหารสัตว์นะครับท่านผู้ชมเอาไปขายเอาไปสี นะครับแพ็คถุงขายห้ากิโลตามห้างต่างๆนั่นแหละครับ นะเป็นไงล่ะอนุทิน โกงไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ นะ ตัวแทนของประชาชนครับที่ชนะเลือกตั้งเข้ามา จากเวทีการเลือกตั้งของประชาชน ให้มีอำนาจในการย้ายครับแม่ทัพนายกองแค่นั้นเองครับ แล้วทำไมจะเป็นจะตายล่ะครับสุทินอนุทิน มึงทำไมถึงจะเป็นจะตายล่ะ นะแสดงว่ามึงหาแดกกับพวกรัฐประหารดิถ้างั้นน่ะ นะพวกมึงหาแดกกับตัวนี้หรือเปล่าอนุทิน นะกูรู้นะ <laughs> เออ แล้วมึงจะเป็นจะตายโอ้ยนะครับ ถ้า นักการเมืองดีถ้านักการเมืองไม่โกงถ้านักการเมือง นะครับทำดีนะไม่เข้าเงื่อนไขกับการทำรัฐประหารเนี่ยทหารก็ไม่ออกมาครับ นะมึงหล่อนะสุทินนะอนุทินนะ นะ มึงหล่อนะที่มึงพูดนะพูดเอาดีใส่ตัวช่วยคนอื่นไงครับ แสดงว่ามึงดีอยู่พักเดียวสิครับ นะกัญชา <laughs> กระท่อมเมากระท่อมหรือเปล่าพูดเนี่ยอนุทิน นะ ใครจะดีจะเลวครับ พรรคการเมืองไหนจะดีจะเลวจะโกง นะทหารไม่มีสิทธิ์ครับ ไม่มีเงื่อนไม่ใช่เงื่อนไขครับ นะ ทั่วโลกเขาไม่มีนะครับ ไปใส่ร้ายว่าผู้นำโกงแล้วก็นะครับ นะจะต้องลากรถถังออกมาเนี่ย
Groups that we're dealing with.
มันไม่ใช่ประเด็นครับ มันไม่ใช่เหตุผลครับ นะแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ครับที่จะไปคิดแบบนั้น นะนักการเมืองดีไม่ดีครับ มันไม่ใช่ว่านายพลมาตัดสิน มันไม่ใช่ว่าศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสิน มันไม่ใช่ว่าองค์กรอิสระมาตัดสินครับไม่ใช่ว่าอนุทินมาตัดสิน นะ นักการเมืองดีไม่ดีประชาชนตัดสิน ในวันเลือกตั้ง นะ แล้วทำไมล่ะครับกองทัพเป็นใครล่ะครับ กองทัพเขาก็มีหน้าที่ของเขาในการปกป้องรักษาอธิปไตย มันเกี่ยวอะไรล่ะครับที่จะมาชี้เป็นชี้ตายประเทศครับ นะมันเกี่ยวอะไร นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าพรรคการเมืองพรรคนี้นะครับยังเป็นอีแอบอยู่ครับเป็นกาฝากครับ เป็นขยะนะครับ นะเป็นตัวถ่วงความเจริญของประเทศ ในการปกครองในระบบประชาธิปไตยครับ นะ แสดงว่ารู้ตัวเองครับสู้ไม่ได้สู้ทักษิณไม่ได้ ก็ต้องเอานะครับเอาพรบกลาโหมนี่คงไว้ครับ เพื่อที่จะลากรถถังออกมาไอ้ลิมออกมานะครับโกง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 นะเห็นหรือยังครับแล้วมันก็ลากรถถังออกมา เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมัน ทำทำมาหาแดกกับ นะครับรัฐประหารมาตลอดครับ นะสมัยก่อนก็พรรคประชาธิปัตย์เห็นไหมครับหาแดกกันนั้นรัฐประหารทั้งนั้นเลย หลังจากรัฐประหารเนี่ยนะครับ พวกนี้จะมามาทุกทีครับ สังเกตไหมครับพรรคเพื่อไทยเคยไปร่วมไหม นะครับ นะในการรัฐประหารแต่ละครั้งไม่ไป นะครับแต่ถ้าพรรคไหนไปร่วมรัฐบาลนั้นนะครับท่านต้องสังนั่นท่านต้อง ตั้งข้อสงสัยเลยครับว่าพวกนี้หาแดกกับการทำรัฐประหาร ถ้าเขามันอยู่ไม่ได้ไง พรรคมันไม่มีผลงานอะไรเลยครับไม่เคยทำอะไรกับประเทศชาติ นะครับนะเคยแต่นะครับ มอมเมานะครับมอมเมาเยาวชนมอมเมาลูกหลานพวกเราครับกัญชา นะยายาใบกระท่อมครับนะอย่างนี้เหรอครับ นี่คือสิ่งที่ คนที่เขาเป็นห่วงชาติบ้านเมืองครับ เพราะว่ามันเป็นวงจรอุบาทครับท่านผู้ชม นะแต่ละครั้งที่เข้ามานะพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะแก้แก้รัฐธรรมนูญแก้พรบกลาโหมครับท่านผู้ชม นะต้องการที่จะทำเหมือนทรัมป์ไบเดนครับ นะยกออกให้หมด นะครับเอาคนที่รู้ใจครับก็เอาทหารนั่นแหละครับในกองทัพนั่นแหละครับ ไม่ได้เอาทหารกะเหรี่ยงไม่ได้เอาวัดแห่งมานะ เอาในกองทัพนะครับมาแต่งตั้งมาคนที่รู้ใจครับ นะอย่าไปคิดว่าท่านทักษิณจะเอาทหารกะเหรี่ยงมาอย่างนี้ว้าแดงไม่ใช่นะครับ นะเอาทหารไทยในกองทัพบกนั่นแหละครับแต่ไม่ใช่คนกลุ่มเดิมคนกลุ่มนั้น นะไม่ใช่บูรพาพยัคฆ์นะครับต้องเข้าใจนะ อยากจะแก้ครับแต่อนุทินค้านครับ นะตีกินด้วยนะบอกว่าถ้าไม่โกงถ้าไม่ถ้าไม่ทำก็เข้าเงื่อนไขครับคือเงื่อนไขอะไรครับอนุทิน นะเงื่อนไขอะไรที่จะต้องไม่ปฏิวัติอะที่จะไม่ยึดอำนาจเท่าที่ผ่านมา อ้าวยิ่งลักษณ์โกงอะไรอ้าวสุทินกูถามมึงนะ โกงอะไร นายกยิ่งลักษณ์ นะ ไม่มีนะครับการตัดสินของนะครับ ศาลเนี่ยศาลพวกมึงตั้งขึ้นมาเองยังเอาความผิดทุจริตจำนำข้าวไม่ได้เลย อนุทิน นะ โอ้โหครับไอ้นี่ก็รอครับท่านผู้ชมนะอย่างท่านทักษิณพูดนั่นแหละรอ นะเอาที่ละครับ นะ เอาความผิดตรงไหนล่ะครับ ประมาทเลินเล่อ นะครับเอาโกงไม่ได้เอาทุจริตไม่ได้ไงครับ นะ เห็นไหมครับไอ้หมอวรงค์นะครับไอ้หมอตอนควายคนนี้มันก็ ข้าวเน่าข้าวเน่าข้าวบูดครับ เป็นไง นะครับ นะเจ้าสัวบางคนเนี่ยที่สนับสนุนการทำรัฐประหารเนี่ยเขาก็ต้องการเอาทุนคืนสิครับ นะ ก็เลยนะครับไอ้วรงค์มันก็ปั่นทุกวันครับข้าวเน่าข้าวบูดข้าวเน่าข้าวบูดมันก็เข้าทางเจ้าสัวสิครับ นะไปซื้อถูกๆครับ จากราคากิโลละ สิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทครับ มันไปซื้อแค่สี่บาทครับห้าบาทดูสิครับ แต่เอาไปสี ไม่ได้เอาไปเป็นอาหารสัตว์นะครับท่านผู้ชมเอาไปขายเอาไปสี นะครับแพ็คถุงขายห้ากิโลตามห้างต่างๆนั่นแหละครับ นะเป็นไงล่ะอนุทิน โกงไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ นะ กล่าวหาว่าท่านยิ่งลักษณ์ไม่จ่ายเงินชาวนาชาวนาไปขายข้าวแล้วก็พ่อมึงสุเทพไงไปปิดธนาคารเพื่อการเกษตรครับท่านผู้ชมธกสไงครับ นะจ่ายผ่านธกสนะครับมันจะโกงได้ยังไงครับ นะ พี่น้องชั่งข้าวแล้วก็เอาใบที่ชั่งข้าวครับกี่กิโลกี่กิโลครับไปวางบินไปขึ้นบินที่นะครับธกสครับท่านผู้ชม แต่เทพเทือกมันไปปิด นะครับ มันไปปิดธนาคารธกส แล้วมันก็นะครับ กลุ่มกปปสนะครับมันก็ยัดข้อหาเขาอีกโอ้ยไม่จ่ายเงินโกงชาวนาโกงชาวนา ไปนู่นเลยนะครับท่านผู้ชม นะที่มีการทำรัฐประหารรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยไอ้ประยุทธ์เนี่ย นะไอ้นายทหารหน้าตัวเมียเนี่ยครับ นะนะไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย นะผมไม่ให้ราคาครับคนพวกนี้ หาแดกนะครับกับความชิบหายของประเทศทั้งนั้นแหละครับ นะอยากมีอำนาจครับแต่ไม่อยากลงเลือกตั้งคนพวกนี้ นะอยากมีอำนาจเป็นไงล่ะครับ ขอเวลา นิดเดียวจะคืนความสุขให้ครับนะห้าปีก็ไม่ได้เลือกตั้งครับท่านผู้ชม นะและไอ้สุเทพเป็นไงล่ะครับ นะปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้งปฏิรูปบิดามึงเหรอครับห้าปีค่อยมีการเลือกตั้งนะครับ เห็นหรือยังครับ อย่าไปเชื่อมันคนพวกนี้ครับ ถ้าเชื่อมันมันก็ได้ใจครับ นะมันก็เป็นมาเฟียรีดไถประเทศไปเรื่อยครับ นะเราเดินตามนะครับ เราฝากชีวิตไว้กับพันตำรวจโทดรทักษิณดีกว่าครับ นะดีกว่าที่จะให้ฝากชีวิตกับคนพวกนั้น นะสิบปีที่แล้วพวกคุณได้อะไรครับผมถามหน่อย นี่ล้นพ้นตัวครับท่วมประเทศครับนี่มันสร้างไว้ถ้านี่ไม่เยอะถ้ามันไม่ชนเพดานมันไม่ออกไปหรอกครับ นะมันหมดคลังแล้วไงครับมันไม่เหลือแล้วมีแต่นี่มันเดินต่อไม่ได้ไงที่มันออกไปน่ะมันจะอยู่กี่ปีก็เราไม่สามารถล้มมันได้นะครับ นะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มันก็ตั้งมากับมือองค์กรเหรอมันก็ตั้งมากับมือครับ นะ ผมถามนะอนุทินนะ คุณเนี่ยนะครับ ถ้านักการที่ผ่านมาโกงไหม นะอย่างรัฐบาลสมัครสุนทรเวชโกงไหมกูถามมึงหน่อยอนุทิน มึงอย่าตีกินนะครับ มึงอย่าเอาใส่ดีความดีใส่ตัวชั่วให้คนอื่นครับ